สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราไม่ได้มารีวิวนิยายฟิกรวมโมเมนต์ของหรือช่วงอื่นๆใดๆนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาจัดอันดับนะคะ คู่ชิป Allten นะคะ10อันดับที่เราเข้าไปร่วมแล้วแบบว่าเฮ้ยโมเมนต์แม่งเยอะมากแล้วคู่นี้ที่แบบเหมาะสมมากที่สุดเลยนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองนะคะ ใครนะคะที่แบบว่าเป็นคู่ชิป Allten อยู่แล้ว แล้วใครที่แบบว่าลองจัดอันดับดูนะ5อันดับก็ได้ค่ะ10อันดับก็ได้นะคะ5อันดับที่ว่าคู่ชิปที่คุณมองว่าโมเมนต์เยอะที่สุดว่ากับลูกชิปลูกเรือไม่ต้องเกิดกัปตันทำเองอะไรเงี้ยลองสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้กับช่องนี้ช่องอู Channel นะคะ แล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ อย่างที่เราบอกนะคะ 5 อันดับ 10 อันดับก็ได้ค่ะ ว่าคู่ชิป Allten คู่ไหนที่แบบโมเมนต์เยอะบอกว่าลูกชิปไม่ต้องนะคะ กับตันเอ้ยกับตันทำเองอะไรอย่างนี้นะคะ มาค่ะ อันนี้เราจับอันดับ10อันดับก่อนเนาะคู่แรกไม่ต้องสงสัยเป็นอย่างใดนะคะ ทุกคน นั่นก็คือ แทเตนอันดับ1เลยนะคะ เพราะอะไรทุกคน เธอมันก็ไม่ต้องสื่ออะไรถึงเกินการเยอะแยะว่าเราแบบมีโมเมนต์คู่นี้อะไรนะ คือมาทันทีทันใดก็คือ เราไม่ต้องทำอะไรเลยอะทุกคน คือเขาทำกันเองอัตโนมัติอะ ถามว่าจริงไหม จริง เดี๋ยวเรา search 2022โอเคมันไม่ขึ้น20ก็ได้อะลดเหลือ20อะลดเหลือ19เนี่ย คือเหมือนเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะทุกคน เขาจะมีโมเมนต์ขึ้นมาเองอัตโนมัติทันที จริงไหมอย่างเรามองว่าเรื่องจริง คือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะอะทุกคน สมมุติว่าอย่างง่ายๆ ล่าสุดคือคอนรวมของ SM ทั้งหมดเลย ทั้ง เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น แม่เจ้า โมเมนต์มาแบบเยอะมาก และ Baby Don't Stop คือที่สุดของที่สุด แต่ในนี้ไม่น่าจะมีได้เนาะ เดี๋ยวเวลาว่างๆจริงๆนะคะ เราจะมา react นะคะ คอน SM ทั้งเกาหลีญี่ปุ่นว่า พี่เต็นเนี่ยกับพี่ทยงเนี่ยเขาสร้างโมเมนต์อะไรกันบ้างนะคะ มาค่ะ อันดับที่2สำหรับเรานะ เดี๋ยวเราพิมพ์ให้ดูเลย จะเป็นไปเลยสิคะ รออะไรเธอ คือจะบอกว่าที่มาอันดับ2ของสำหรับเราคือเหมือนพี่แจฮยอนอะคือแบบว่าตัวติดกับพี่เต็นมากแล้วเห็นโมเมนต์แต่ละทีคือแบบว่าเธอกรี๊ดได้กรี๊ดเลยอะล่าสุดค่ะ มีภาพที่แบบว่ามีพี่ซันนี่ พี่ยุนตะ พี่เต็นแล้วก็พี่แจฮยอนนะคะ ไปกินข้าวด้วยกัน เกเฮ เกเฮ หน้าพี่จอนนี่กับพี่ยุนตะ ไม่เท่าไหร่เว้ย เราไม่รู้ว่านี้มันจะมีให้ไหม ถ้าไม่มีเราในทวิตเตอร์ดีกว่าเนาะ คือจะบอกว่าหน้านี่คือแบบแจยอนนี่คือแบบขิงได้เลยอยากแก้แค่ ขิงจริงๆคือแบบ ทำไมอะครับอะไรอย่างเงี้ยจริงอ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะมันจะมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ แจอ้าวแจเอา ตื่นเต้นไงแจเต้นแจเต้น แบบว่ารูปนั้นรูปนั้นรูปเดียวคือคุณสามารถได้แบบว่าสุดๆแล้วนอกจากที่เขาไปกินข้าวด้วยกันเมื่อปีไหนสักปีปีไหนจำไม่ได้เนาะแต่เขาก็สามารถแบบ เนี่ยรูปเนี้ยคือแบบ เหมือนใจยอนสื่อเลยว่าครับ ผมก็ไปกินข้าวไปเปลี่ยนอีกครั้งที่สองแล้วนะเอ้ยเป็นไง เนี่ย รูปเนี้ย ในอินสตาแกรมของพี่ยุนตะ รูปนี้บอกเลยว่าคาดมีคนขิงแน่ๆนั่นก็คือแจยอนในแจยอนนะคะขิงแน่ๆนะคะ โอ้โหที่สุดของที่สุดมากนะคะก็คือเขาไปรวมกันได้นะคะต่อมา อันดับ3อันดับ3สำหรับเราจริงๆนะอันดับ3สำหรับเราจริงๆอ่ะพิมพ์ให้เห็นเลย โดดเด่น ถามว่าเฮ้ยเธอทำไมอยู่อันดับ3ความรู้สึกเราคือความที่96ลายทั้งคู่เนาะพอมาดู moment กันเก่าโอ้โหมันเศร้าดู moment เก่าๆ moment เก่าๆเนี่ยคือแบบ เฮ้ยเขาอยู่ด้วยกัน96ลายเขามีความแบบว่ารู้ทันอะไรกันตลอดเวลาแต่เราเห็นใน TikTok นะเขาบอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมสองคนนั้นคือแบบไม่คุยกันแม่นู่นนี่นั่นหาลูกก็ยังแบบนู่นนี่นั่นเราไปกินข้าวทำไมโดยยองไปกินแก๊งพี่คิวไลอะไรเงี้ยมีพี่ยอนนะคะพี่มินฮูแล้วก็ พี่ซูโฮแล้วมีโดยงเข้าไปนะคะอันเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เธอเคยเห็น moment อันนั้นไหมตอนที่เขามาเล่นเกมด้วยกันอ่ะเธอแล้วอยู่กันคนละทีมเธอเชื่อไหมตาโดตรงสายตาโดยองอ่ะมันไม่ได้หลอกพวกเราเว้ยคือคิดถึงพี่เตนจริงๆแหละแต่แค่ว่าแบบว่าในความรู้สึกเรานะคลิปลุกแหละเธอจริงๆคลิปลุกแหละ นะคือก็ดีใจแหละว่าพี่เตนกลับมาเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเธอต้องไปดู NCT 2 NCT New อะ แล้วที่มันเป็นตอนซัมเมอร์อะเธอ ตัวไม่วางสายตาเลยจริงๆนะคะตอนที่แบบว่าที่เป็นเนี่ย เขามาคำแล้วก็ให้แบบว่าถามคนอื่นใช่ปะพี่ยงก็แบบแกก็แบบเอาแล้วเริ่มยิงแล้วเริ่มยิงแล้วเริ่มยิงแล้วนะ แล้วพอพี่โดยงไปบ้างพี่เป็นก็เริ่มถามยิงละเริ่มยิงละเริ่มยิงละ เธอสายตามันหลอกกันไม่ได้จริงรวมคอนอาจจะประมาณแบบในความรู้สึกเราในความคิดของเราก็คือตอนนี้คือ ก็เดี๋ยวเขาไปนัดกินข้าวกันเองแหละทุกคน โมเมนต์ถึง เขาสร้างกันไม่ได้แต่เราสร้างเองได้จริงไหม นี่คืออันดับ3ของเราอันดับ4บอกเลยว่า ใครเข้า ใครอยู่รอบนี้นะที่สุดของที่สุดเลย อ่ะ เนี่ย วิเตน แกมันต้องเข้าแล้วอยู่อันดับ4ในความคิดของเราจริงๆนะเพราะว่าเขาสนิทกันมาตั้งนานแล้วเนาะแล้วพอมาอยู่เววีด้วยแล้วเนี่ยคือเคมีเขาเข้ากันมากเข้ากันแบบมากๆเลยอะเหมือนแบบว่า พี่มินก็แบบว่าบางทีก็อ้อนมีเป็นพี่เต้นอะไรอย่างเงี้ยโห น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเนี่ย จำได้ เขาเต้นด้วยกันคือแบบว่าสมมติกันอะไรเงี้ยแล้วแบบว่า มี รายการจะเป็นน่าจะเป็นรายการหนึ่งนะว่าพี่วินวินอ่ะเขากลัวความสูงพี่เต้นก็เลยแบบว่า มองไปข้างบนมองไปข้างบนแล้วก็แบบจูงมือพี่น้องพี่วินวินเข้าไปแบบ นะเธอนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็คือ ใครที่เป็นคู่ชิปวินเตนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะว่าโมเมนต์มันมีอะไรบ้างเอาเราอาจจะพูดไม่หมดสักเท่าไหร่เนาะอะไรประมาณนี้ อันนี้เราที่อะไรอ่ะ4เนาะ ทำเองก็ลืมเองแล้วอันดับที่5ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย คู่นี้แซงบาใจจังไดอาจจะงงนิดนึง เล่นเป็นเฮ้ย อันดับ5อันนี้ไม่มีโอเค ไปทางทวิตเตอร์เนาะโอเคทุกคนงงเฮ้ยอันดับ5เธอเหลินเต้นเหลินเต้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะเพราะว่าน้องเหลินจิ้นเวลาอยู่กับพี่เต้นอะ ดูนะดูแบบว่าน้อง น้องแบบ สุดๆเลยเฮล น้องไม่ใครแบบว่าอันเนี้ยนะความรู้สึกในรูปนี้ เนี่ยดูดิ ถามจริง ถามจริงเลย นะจ๊ะโอ้โห ใครมองน้องใครคือจะมองน้องแบบน้องมูมินน้องแบบน้องคนเหลินจิ้นคนสวยแต่ของมองที่ฉันที่เรามองตอนนี้คือเฮียเหลินเฮียเหลินเนาะเฮียน้องเหลินน้องเหลินเฮียเหลินเลยยิ่งอยู่กับพี่เตนแบบน้องเหลินจิ้นก็แบบเฮ้ยยิ้มกว้างเลยอะเธอ อยู่ด้วยกันแบบ เนี่ยฉันเห็นโมเมนต์แล้วแบบ เนาะคือน้องเหลินจินอะก็คือเหมือนเราไปอ่านมานะนิดหน่อยถ้าข้อมูลเราผิดก็ขออภัยด้วยนะ เหมือนแบบเพราะว่าน้องเหลินจินก็แบบว่าตัวติดกับพี่เตน เนาะ แล้วก็ เหมือนจะแกล้งแหย่พี่เตนให้แบบสนใจแล้วก็ตอนที่แบบว่าเขาไปหาพี่คุณกับเสือจิ้นน้องเหลินจินไปด้วยแล้วก็แบบพูดอะไรก็งี้ๆแล้วสายตาน้องเหลินจินดีๆทุกคน ถ้าในความคิดของเราคือกลืนพี่เต็นได้ก็กลืนไปแล้วอะแก ก็กินไปก็กลืนไปได้ก็กลืนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะเราว่าใน Twitter น่าจะดีสุดเนาะต่อมาคู่ที่6อันเนี้ย จะบอกว่าเราเคยทวิตไปทวิตไปอยู่ช่วงนึงบอกว่า คู่เนี้ยมี moment อะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็บอกว่า moment มาแต่ละทีแต่ใช้ได้ทั้งปีก็คือไม่เรื่องไม่เกินจริงนะคือจอนเตนนั่นเองเนี่ย moment ล่าสุดเนาะก็คือแบบไปกินข้าวด้วยกันอะเธอ นี่ ที่บ้านไม่มีเตนเลยสิกินข้าวเริ่มเบี้ยเลยตอนนี้ไหม อยากมีคนเขาแซวกันแบบเนาะนี่เนี่ย ดูสิคอนทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่น พี่จอนไม่พักเลย สร้าง moment มาเลยเธอ นะฮะ นี่ ดูสิรูปเนี่ยเราถึงบอกว่าถ้าใครคนคู่ชิปใครคืออยู่ในด้อมจอนเตน คุณจะบอกนะว่า moment มาแต่ละทีแต่คุณใช้ได้ทั้งปีแน่นอนเนี่ยเรามาเจอแล้วแบบ ดูสิ อุ้ยมีคนเซลตั้งแต่ เต็นกับเกาหลีจอนเต็นมาแล้วยูเต็นมาแล้วแจเต็นมาแล้วลูเต็น อ๋อ error เรียบร้อย <laughs> error เนี่ย เดี๋ยวมันเป็นคลิปต้องเป็นคลิปแป๊บนึง นี่เฮีย moment มานะอ่ะแล้วจะถามว่ายูเต็นอยู่อันดับไหนก็ต่อจากยูเต็นไอจอนเต็นเลยค่ะอันดับที่7ยูเต็นเลยเพราะอะไรรู้ไหม ฉันมีความรู้สึกว่าพี่ยุนตาเนี่ยเอ็นดูพี่เต็นแบบมากตั้งแต่แบบว่าเดบิวต์มาเธอเขาพี่ยุนตาเนี่ยเอ็นดูพี่เต็นตลอดเรียกเทนจังเทนจังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าฉันจำได้ moment เดียวล่าสุดคืออะไรนะ จะให้เข้าหน่อยอะไรคืออะไรรู้สึก happy with พี่เต็นคือพี่เต็นไปอยู่กับใครเนี่ยเขาคือพลังแห่งความสุขของพี่เต็นออกมาให้ทุกคนพี่ยุนตะเขาพูดว่า ก็อ้าวแบบนึงนะทุกคน ได้ยินเสียง Messenger ใน iPad ของเราเด้งๆมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีเนี่ยแต่แรกแค่นึกตา เต็นแมนในญี่ปุ่นเป็นน่ารักคนฝึกแต่ที่ญี่ปุ่นชื่อยุนตะ ของจริงฉันจำได้ใน moment 2 R NCT 2.0 World ที่พี่เต็นต้องพูดภาษา 5 ภาษา เกาหลี จีน ญี่ปุ่น อังกฤษแล้วก็ไทยเธอพี่เต็นอ่ะเขายังแบบว่ายังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยคล่องเนาะพี่ยุนตะเธอเขาก็ช่วยแล้ว work อีกคือเนาะแล้ว moment คือไปเกาข่าวพี่เต็นอ่ะเฮ้ย moment ยังติดตาเราเลยแบบ พี่ยุนตะเธอ เฮ้ยที่คนนี้สุดมาก นะคะต่อมา นับสิ1 2 3 4 5อ่ะ7เหลืออีก3โอ้โห เหลืออีก3เธอ อันดับ8จะขาดคู่นี้ได้อย่างไร จองเตนไปเลยจ้ะคู่นี้ฉันบอกเลยว่าที่สุดแล้วนะคะจองนี้คลิปนี้ทุกคนมาดูที่จองอูเหมือนเรียนมาจากบ้านเจอน้อง เจอพี่เต็นปุ๊บก็โดดจากข้างหลังแล้วเป็นรูปมาเลยใครจะอยู่อยู่ไปแล้วไม่อยู่แล้วค่ะเธอใครที่ดูล่าสุดที่เขาไปเล่นสวนน้ำกันด้วยกันอะ เธอลอตไทม์น็อตเต็น คนตั้งก็จะเป็นที่คุณและจองอูเป็นคนสนับสนุนเธอ จองอูฉันรู้แล้วฉันรู้นะจองอูว่าเธอคิดถึงพี่เต็นอะไม่งั้นแล้วเธอก็แบบว่า ที่สุด เฮ้ยมีคนเซลอันนี้เลยเราลองดูจองอูเป็นตัวอย่างนะคะช้าก็เลยตัดหน้าแบบนี้แหละค่ะโอ้โห อ่ะ ถ้าเมสเจอร์ขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยค่ะพรุ่งนี้ทุกคนใครเคยไปไหว้พระแม่ลักษมีนะแก ใครเคยไหว้คอมเมนต์ได้เราพรุ่งนี้เราจะไปไหว้เราจะไปขอพรเรื่องการเงินการงานแล้วก็เรื่องขอทุนไปเรียนต่างต่อจากต่างประเทศค่ะนี่คือ3อย่างที่เราจะไปขอพระแม่ลักษมีนะคะก็เลยแบบว่าเฮ้ยทุกคนลองแนะนำมาหน่อยว่าการที่ประการไปไหว้พระแม่ลักษมีเนี่ยเราต้องแบบ เตรียมอะไรไปบ้างนะคะของเราคือเตรียมดอกบัวไปแล้วนะคะนมสีชมพูแล้วเตรียมอะไรอีกบ้างนะคะลองคอมเมนต์กันมาได้อะเรามาพูดถึงจองเต็นต่อเคจองเต็นต่อนี่อันนี้คลิปนี่คอนใช่ไหมดูสิ ดูมาเรียนเส้นทางโค้งเสร็จทุกเลยตั้งแต่ลองทำน็อตเต็นเพราะพี่เต็นคือดอกไม้จนถึงแบ็คฮัทมากเกินไปแล้วเพราะ พะแนงระวังแกงส้มแย่งข้าวนะโอ้ ดอกไม้ของจองอูโฮ เป็นไงจองอูคิดถึงพี่เต็นแหละเธอสารภาพมาว่าเธอเลงตั้งแต่เกาหลีแล้วตั้งแต่ not time not เต็นแหละเธอ ลองทำ not เต็นดิลองทำ not เต็นเธอคิดถึงแหละคืออยากแบบว่าไปกินข้าวกับเต็นสักครั้งอะไรเงี้ยแนะนำนะจองอูอ่ะไม่ได้พูดชื่ออะไรนะเธอเราไปกินอาหารไทยกับพี่เต็นสักครั้งดิ รับรองเธอ สุดๆ <laughs> มาอันดับ9อันดับ9ที่แบบทุกคนมันต้องแบบนิดนึง มันจะไม่มีคู่นี้ได้ยังไง อ่ะแจมเป็น ของแจมมินกับพี่เต็นเธอเฮ้อ โอ้โห อ้าวฉันไม่ได้เห็นคลิปนี้นะทุกคน เอาภาพชัดๆมาแล้วค่ะทุกคนน้องเลิศแบบจับมือพี่เต็นมับแล้วว่าประกบกับมือแจมแจมเต็นคือหันคว้ามองน้องเลิศเลยแจมก็ยังดูน้องเลิศเลยแต่พี่แบบอะไรเหวอเหรอพี่ไม่รู้เรื่องแบบถ้าโมเมนต์ภาพสีสีของฉันว่า โถ น้องเฉินเลอเธอคือกามเทพให้พี่แบบว่าแจมินกับพี่เต็นเนาะ บอกเพิ่งเห็นคนตอนแจมเต็นยืนข้างกันก็มีน้องเลือข้างกลางแต่ตอนที่จับมือขอบคุณปิดท้ายก็มือขวาน้องเลือก็จับแจมไว้ข้างซ้ายก็จับเตนไว้ใช่ไหมแล้วน้องเลืออยากแกล้งเลยเอามือทั้งจับแจมเธอก็จับพี่เตนประกบกันแบบว่าทำเหมือนตบมือแล้วแบบแจมหันมาดูแบบอมยิ้ม เธอจะดูน้องเฉินเลอร์เลยเธอรู้ไหมถ้าน้องเฉินเลอร์ไม่ได้ทำเนี่ยเธอก็คงไม่ได้จับมือกับพี่เตนนะจ๊ะโอ้โหนี่รูปนี้ ทุกคนเราอยากจะรู้อะเรามีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง เอวพี่เตนอะ เท่าไหร่ เล็กมากเล็กกว่าเราด้วยซ้ำคือแบบว่าเห็นเอวพี่เตนแล้วแบบ ฉันหันมาดูเอวตัวเองนี่ฉันลดน้ำหนักเราออกกำลังกายอยู่นะ ฉันดูเอวพี่เตนกับเอวฉัน ต่างกันลิบโลกเลย เอวพี่เตนเล็กมากเหมาะสมแล้วล่ะที่เป็นแบบว่า สาว สาวสวยอะไรเงี้ย แบบผู้ชายที่แบบสวยมากเอวเล็กขาเล็กแม่ พระเจ้าไม่น่าเราจะบอกว่าพี่เต้นคือดอกไม้ของ พี่เต้นคือดอกไม้ โอ้ เจมเต็มวันนี้ค่ะเจอคนยืนเฝ้าลูกเรา1 EP 1 EA จะรู้ไหมเนี่ยประวัติศาสตร์เกรงว่าจะได้พบอะไรแบบนี้ครั้งหนึ่ง100 ปี 100 ปีข้างหน้าอุ้ยตาย มา อันดับที่10สำหรับเรา ขาดคู่นี้ไม่ได้ นี่ไปเลยจ้ะ คุณเป็น ทอมแอนเจลี่ของวงเววีนะคะเอาโกฮาม่าแข่งกันอีกแล้วเฮ้ยใช้คำว่าเอาโกฮาม่าแข่งกันอีกแล้วเหรอเธอจะใช้คำนี้เลยเหรอคำนี้เลยเหรอก็เรื่องจริงนะคะอย่าให้พี่เตนนะคะด่าเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าด่าอย่าเถียงอย่าให้พี่เตนเถียงกับพี่คุณนะคะภาษาจีนคือคล่องปือเลยแต่ว่าเราพูดปกติพี่เตนก็ยังมีแบบคิดๆขัดๆบ้างแต่เวลาแบบว่าเถียงกับพี่คุณก็ จะ ถนัดเลยแล้วพี่คุณคือไม่ได้แบบว่าไอ้นั่นนะ ไม่ได้เถียงกลับนะเขาก็แบบ แล้วก็ยิ้มว่าแบบ ใครที่ดูตอนที่ NCT เขาแบบว่าต่อยมวยแล้วแบบเผยความลับออกมา แก นอกจากพี่คุณก็แบบว่ายิ้มแบบว่าฉันกำลังเคยทะเลาะกับเตนแต่มี96อะไรอีกคนนึงอาการออกแบบ ออกกว่าเจ้าของเรื่องอีกนะลองไปดูแล้วว่าเรามาคอมเมนต์ว่าคนนั้นน่ะคือใครไม่รู้เลย96ลายคนนั้นก็คืออาการออกมาแรงมากแรงจริงๆเลยแบบว่าแค่พี่คุณกับพี่เตนทะเลาะกันแล้วเขาบอกว่าถ้าเราทะเลาะกันอะเขาก็นอนแบบพื้นให้แล้วให้อีกคนนึงนอนเตียง เอ๊ะ คือยังไง โอ้โห นี่เขานั่งใกล้กันเนาะทอมแอนด์เจอรี่นะคะในเววีนั่นเองนะคะนี่คือ10อันดับของ Allten ที่ในความคิดของเราทุกคนอาจจะบางคนอาจจะขัดว่าแล้วโน่เตนไปไหนอ่ะแล้วแบบคู่อื่นไปไหนล่ะเธอโน่เตนวินอาลูเตน อะไรอีกอะ มาร์คเตนไปไหน อันนี้ก็อยู่อันดับที่ประมาณ 11 12นะทุกคนแต่เรายก10อันดับมาก่อนเนาะนี่คือความในความคิดของเราจริงๆนะคะทุกคนถ้ามันแตกต่างจากเราเราจัดอันดับไหม5อันดับ10อันดับก็ได้ในคู่ชิป Allten ที่แบบว่าโมเมนต์เยอะที่สุดแล้วว่าคู่ชิปที่เรา Allten ที่แบบชอบมากที่สุดมี10อันดับ5อันดับได้ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนลองคอมเมนต์กันมาเธอเราจะได้รู้ว่าที่เธอจัดอันดับกับฉันจัดอันดับความคิดอาจจะไม่เหมือนกันเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะใน10อันดับเนี้ยเรามองว่าในความคิดของเราคือโมเมนต์เยอะก็เยอะโมเมนต์เยอะมากแล้วก็ความรู้สึกคือเรารู้สึกเขาร่วมไปแล้วแบบ มันก็โมเมนต์เยอะแล้วเราชอบในตัวศิลปินอยู่แล้วเนาะมันก็แบบว่านิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะเอาละค่ะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะลองคอมเมนต์กันมาได้เธอลองคอมเมนต์มาเลย บอกเลยว่า ให้พวกเธอลุ้นเลยว่า เอ้ยไม่ใช่พวกเธอไม่ใช่ว่าเธอต้องลุ้นฉันต้องลุ้นกับฝั่งพวกเธอว่า5อันดับ10อันดับที่พวกเธอแบบคู่ชิป Allten ที่พวกเธอมองว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยฉันเป็นแบบพวกเรือไม่ต้องทำอะไรเลยชุดแบบก็ตอนทำเองอัตโนมัติอะไรทันทีอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ